ทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำสัปดาห์ matchday ที่ ยี่สิบห้า มีใครติดมาบ้างนั้น แต่ละคนฟอร์มหรูสุดๆไปเลยล่ะครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านคลิปนี้พามาชม สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ ยี่สิบห้า จัดมาให้ชมกันในระบบ สาม สี่ สาม นะครับ มาเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูครับสัปดาห์นี้ยกให้คาวีวินเคลเลเฮอร์จากลิเวอร์พูลแม้เก็บคลีนชีทไม่ได้แต่ในด่านไอริชโชว์การป้องกันประตูเน้นๆถึงสองครั้งและก็ออกบอลยาวได้ดีทีเดียวนะครับ ผู้เล่นกองหลังสามคนครับคนแรกยกให้เนลสันเซเมโดจากวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สนอกจากเกมรุกที่มีดีติดตัวแล้วและทำได้ดีในการเล่นงานสเปอร์เกมนี้เซเมโดยังคงมั่นคงในเกมรับและก็สร้างโอกาสงามๆหลายต่อหลายครั้งเลยแหละครับ ผู้เล่นกองหลังคนถัดมายกให้ลูอิสดังจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเป็นเกมที่แทบไม่ต้องเจองานยากอะไรเลยนะครับแต่ที่โดดเด่นมากคือการเชื่อมเกมขึ้นแดนหน้าแหละครับ ผู้เล่นกองหลังคนสุดท้ายยกให้อักเซลดีซาซี่จากสิงห์บลูส์เชลซีครับเล่นได้อย่างแข็งแกร่งแล้วก็ท้าทายเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ได้ดีเอามากๆแล้วก็เอาชนะได้ตลอดทุกครั้งเลยแหละครับ มาดูตรงกลางสนามสี่คนกันบ้างครับคนแรกยกให้ไซมอนอดินกราจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับกลับมาจากการคว้าแชมป์กาลทวีปด้วยฟอร์มที่น่าตื่นตาตื่นใจกระชากลากเลื้อยได้สุดสะเดาเล่นงานแนวรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแบบเปื่อยยุ่ยเลยนะครับ กองกลางคนถัดมายกให้คอบบี้ไมนูจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นดีเกินวัยเหลือเกินคลองบอลได้ดีเชื่อมเกมได้เยี่ยมเป็นคนที่ดูคึกคักสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการบุกชนะลูตันทาวน์แหละครับ กองกลางคนถัดมายกให้มาตินโอเดกาจากไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลกดซ้ายส่งบอลเข้าไปซุกก้นตะข่ายอย่างสวยงามแถมจัดแอสซิสต์งามๆให้กับซาก้ายิงอีกด้วยนะครับ ผู้เล่นกองกลางคนสุดท้ายยกให้ชูอัลโกเมสจากวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์สหากตัดเรื่องการทำสกอร์ไปมิดฟิลด์รายนี้ยังคงยอดเยี่ยมอยู่ดีนะครับเป็นแข้งหมาป่าที่เล่นดีสุดตอนครึ่งแรกคอยเก็บบอลให้ทีมได้เปรียบอยู่เสมอแหละครับ มาดูสามกองหน้ายอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้กันบ้างครับคนแรกยกให้บูกาโยซาก้าจากไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลสังหารจุดโทษเฉียบขาดนะครับแม้จะมีเสียวนิดๆก็ตามก่อนจะซัดโหดกับประตูสามต่อศูนย์ละครับ ผู้เล่นกองหน้าคนถัดมายกให้ลาสมูสฮอยลุนจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฉวยโอกาสจบสกอร์และอาศัยโชคพักอกสอยสกอร์เบิลเกือบทำแฮตทริกได้นะครับแต่ยิงไปติดเซฟของโทมัสคามินสกี้ ส่วนผู้เล่นกองหน้ายอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้คนสุดท้ายยกให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์จากหงแดงลิเวอร์พูลครับแม้ลงมาในฐานะตัวสำรองแต่ซาลาห์ก็สามารถมีทั้งประตูและก็แอสซิสต์ฟื้นจากอาการบาดเจ็บได้ทันเวลาในช่วงที่ลิเวอร์พูลเจอปัญหาแข้งเดี้ยงอีกระลอกนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ ยี่สิบห้า คอบอลทุกท่านเห็นด้วยหรือไม่ หรืออยากให้ใครติดเข้ามาเพิ่ม อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ไปคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม